นะคะก็ลำดับถัดไปเราเข้ามาสู่ในเรื่องของการอยู่กับความเป็นจริงนะคะเมื่อกี้ไปเกาหลีแล้วเรากลับมาที่ performance นะคะ วันนี้พี่ทอฝันนะคะอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นค่ะทุกคนว่าเดี๋ยวอนาคตเชื่อว่าทุกคนเจอทอฝันเนี่ยก็อยากที่จะให้ไปแชร์เป็นวิทยากร แบ่งปันการทำงานในมุมของทั้งบริหารทั้งการเป็น VP ทั้งการ Recruit หรือแม้กระทั่งขาย Big Case และที่พีคไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของ Keyman Insurance พี่ทอฝันถึงบอกว่าทำไมวะเราอ่ะจริงๆเราไม่ได้ชอบวิชาการ เราไม่ได้เก่งแต่ถ้าวันนี้เราเลือกเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานีของการเรียนรู้ Keyman Insurance บ่อยๆเราอาจจะไม่ได้โห present ได้เป็นเทพเจ้าแต่สิ่งที่เราได้ คือพลังนะคะแล้วก็ความรู้ concept ต่างๆที่แปลจากสิ่งที่มันยากอ่ะเข้าใจยากแล้วไปแปลให้มันง่ายในธุรกิจประกันซึ่งจริงๆ Keyman สำหรับพี่ทอฝันพอเข้าใจแล้วอ่ะด้วยความอย่างนี้ค่ะทุกคนเราเป็นเจ้าของบริษัทด้วยเราเปิดบริษัทภัทรวรณันท์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งอยากศึกษาในเรื่องของการเงินเข้าไปอีกว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรบ้างและมันเป็นประโยชน์กับบริษัทของเรายังไงแล้วก็ลูกค้ายังไงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการที่จะเกิดผลลัพธ์เดี๋ยววันนี้พี่ทอฝันจะมาร้อยเรียงนะคะและทุกคนสามารถนำไปใช้กำกับผลลัพธ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ทีมงานได้เลยนะคะความสำเร็จไม่จำเป็นต้องยากทุกคนฟังนะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องยากถ้ามันมีทางที่ง่ายเราไปทางที่ง่ายได้เลยนะคะคอนเซปต์มันเดียวกันแต่แค่มันเปลี่ยนตรงบริษัทกับบุคคลแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผลลัพธ์ เดี๋ยวย้อนกลับไปนะคะ พี่ทอฝันก็ จำได้นะคะเดือนนั้นน่ะเป็นเดือนคือวันนี้ไป ย้อนดูรูปอย่างที่พี่ทอฝันบอกพอเราจะสื่อสารให้กับทีมเนาะคือไม่ได้อยู่ว่ามันเกี่ยวที่สนามกอล์ฟ ไม่ได้เกี่ยวว่า พี่ทอฝันออกบูธไม่ได้เกี่ยวเริ่มต้น mindset ก่อน วันนี้ทุกคนคะ ทุกคนเราหนึ่งเป้าหมายก่อนทุกคนต้องคิดใหญ่ก่อนว่าใน4เดือนนี้ ทุกคนอยากทำอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่เราทำไม่เคยได้อะ มันคืออะไรถูกไหมคะคืออันนี้เราเคยทำได้แล้วเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือสิ่งที่ยังทำไม่ได้ปีที่แล้วพี่ทอฝันนะคะคือทำไป 700,000 เก็บไปเคสหนึ่งอย่างที่เคยแชร์แบ่งปันกับทุกๆท่านนะคะสมมุติว่าเรายังมือใหม่มากๆพี่ทอฝันก็ยังไม่เก่งเลยนะคะแต่อยากจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ใน1ปี เราค่อยๆค่ะสะสมประสบการณ์เก็บสัก1เคส และพัฒนาตัวเลขให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆยกตัวอย่างนะคะไม่จำเป็นต้องเป็น Keyman ก็ได้นะคะ วันนี้แชร์แบ่งปันจะให้ mindset ว่า สถานีอะไรที่ เราอะไปอยู่กับคนรวยได้ เอาไปอยู่จุดนั้น อย่างที่บอกว่าเวลาออกบูธคือพี่ทอฝันอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการโทร tele เท่าไหร่ แต่โทรได้นะคะ แต่ การที่ออกบูธสนามกอล์ฟอะค่ะ เกิดจากการที่เมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ คุณท่าน CEO ท่านมาตีที่สนาม Birdie Five CEO ท่านก่อน แล้วก็มันมีโปรเจกต์บูธสนามกอล์ฟเกิดขึ้น ทางเกาหลีเขาก็มา support นะคะ แต่ตอนนั้นพี่ทอฝันก็ทำค่ะ แล้วก็รู้สึกคือหนึ่งเราเจอแต่คนรวยๆ ขับ Cayenne ขับพอช ทุกคนหิ้วตุ๊กตาลาบูบูที่ถุงกอล์ฟ ทุกคนร่ำรวยมาก บางทีก็ อาจจะด้วยความที่เนาะ มันก็จะมีแบบการวางตัวของเราเนาะ อาจจะมีบางท่านที่บอกว่าไม่ทำประกันนะ ให้ 15,000ไปดื่มไวน์กับพี่ หลายๆคนอาจจะไปแล้วใช่ปะ แต่พี่ทอฝันบอกว่า ขอเป็นในเรื่องของการ เป็นกรมธรรม์แทนนะคะ แต่ก็มีโอกาสได้ชวนพี่นิลานะคะ กับพี่น้องกีสไปทานข้าวที่กับลูกค้าเก่าเนาะที่ครัวบางนาก็มีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอยู่ที่เราวางตัวอยู่ที่ mindset เรานะคะ ไม่จำเป็นต้องออกบูธก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสนามกอล์ฟก็ได้ แต่เราลองดูนะคะ ผู้นำทุกๆท่านว่าสถานีอะไรที่สามารถทำให้เรารู้จักกับคนที่เป็นเศรษฐีหรือคนรวยได้ พี่ทอฝันก็เลยเป็น VP อ่ะ จริงๆเราอาจจะไม่ต้องลงมาออกบูธนึกออกไหมคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นคนทำอะไรด้วยความสุขและ passion ก็ไม่ได้สนว่าข้าคือ VP โต๊ะทำงานก็แทบจะไม่ได้นั่ง แต่เราสน passion ในชีวิตเราว่าเราสร้างคุณค่าให้อะไรกับตัวเราแล้วงานเรา นะ เพราะฉะนั้นครั้งที่หนึ่งค่ะทุกคน พี่ทอฝันก็ไปและเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะมีน้องพาฝันไปด้วย มีน้องคิรินไปดูงานด้วยนะคะ แล้วก็ไปกันค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นครั้งนั้นนะจำได้เลยค่ะว่าได้มาทั้งหมด 10 20 รายชื่อ เพราะว่าพี่ทอฝันถ่ายแล้วยืนแบบนี้ แต่แน่นอนค่ะ ความสำเร็จมันมีหลายปัจจัยค่ะทุกคน มันอาจจะไม่ได้มีแค่ว่า 1 เราไปบูธเราไปทำแบบสอบถาม มันไม่ใช่แค่นั้น มันมีปัจจัยเอื้อโดยรอบ พี่ทอฝันจะพูดเล่นๆแล้วกันเนาะใช้คำว่ากลยุทธ์ป่าล้อมเมือง ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันจะมีจิ๊กซอว์เล็กๆค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เดี๋ยววันนี้จะให้มาดู นะคะ กันก็ คุณลูกค้าท่านนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิค เวลาเราจะเลือกทีมหรือเลือกลูกค้า ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าเราจะต้องถูกชะตากับเขาก่อน วันนี้เราเห็นพี่นิลา recruit หนุ่มแบงค์หนึ่งคน เราพูดเลยนะ ถ้าเป็นเรา เราอยากดูแลเขา พี่นิลาใช่ไหมคะ คือทุกคนคือมันคือต้องบอกอย่างนี้ทุกคน เหมือนที่พี่โยกับพี่แต่ recruit หรือลูกค้าใครสักคนจะเห็นว่า เราต้องดูแลเขาไปทั้งชีวิตนะ สัญญากรมธรรม์100 ปีค่ะ ขึ้นไป ทีมงานบุคลิก luxury ทุกคนโคตรดีอย่างกับดารา พี่โยแชร์เลยนะบอกว่า เออ พี่ไปชนแก้ว ไอเด็กที่ชนแก้วคำถามคือ มาเที่ยวกันมันก็ต้องมีเงินถูกไหมฮะ ถึงจะเข้าร้านเหล้าได้อันนี้พูดจากใจมันเป็นไลฟ์สไตล์ มันจะดึง chemical ตรงกันมา เราเป็นพลังงานแบบไหน เราจึงดูนะพี่ทอฝันเจอคุณแจวอนครั้งแรก พี่ทอฝันรู้สึกเลยว่าชอบผู้ชายคนนี้ แล้วเป็นคนที่แบบไม่ชอบเวลามีบูธไม่ชอบนั่ง ชอบยืนและเดิน เพราะว่าอดีตเดิมอย่างที่บอกว่าเป็นทำพริตตี้ MC มาก่อน มันจะมีจิตวิญญาณการ smiling การแบบว่าentertainer อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่ค่อยแบบเก็บตัวเป็น introvert เป็น extrovert เวลาทำงาน ก็จะ relation กับคุณแจวอนหน้างานอ่ะนุ้งก็บอกว่ามันรู้สึกเออถูกชะตาเขาหล่อจังเลยนะ อะไรประมาณนี้ก็เลยทำแบบสอบถามค่ะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยพี่ทอฝันก็ด้วยความที่เป็นครั้งแรกที่จะไปออกใหม่เนาะก็จะมีแค่ direct เป็นพี่บ๊อบก็เลยเหมือนแฝงตัวแล้วกันทำเป็นในนาม direct โอเคไหมคะก็ทำเองนี่แหละนะคะ ก็ทำขึ้นมาค่ะ ทีนี้ทุกคนคะ หลายคนอาจจะคิดว่าการจะเก็บ Keyman เราอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่เบี้ยล้านตั้งแต่วันแรก no เขาพูดภาษาอังกฤษ แล้วพี่ทอฝันนะเป็นคนที่ไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษไม่เก่งอะไรเลย แต่สิ่งที่มีคือความจริงใจและความกล้าหาญ ให้อะไรเงี้ย คือพูดมั่วๆไปตลกตลกคล้ายๆ คือสไตล์คล้ายๆแต่บอกว่าตลกตลกไว้ก่อน แบบพี่อะไรเงี้ย <laughs> เราก็พูดอะไรบ้างไม่ได้ใช่ไหมแต่เราอ่ะเป็นมิตรภาพได้ เขาก็พูดภาษาอังกฤษก็โอ้ซัมซุงคือเขาเป็นเกาหลี เพราะฉะนั้นค่ะ พอเราเป็นเกาหลี มันขายตัวมันเอง แบรนด์มันขายตัวมันเอง เขาอยู่ประเทศไทย และเขาก็บอกว่า โอเคนะ หาประกันสุขภาพ เนี่ย เบี้ยประมาณเท่าไหร่ลองเขียนมา เริ่มต้นจากประกันสุขภาพ เราก็ถามอาชีพ ปรากฏเขาก็บอกว่าเขาเป็นกรรมการไม่ได้เป็นเจ้าของ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น แต่รู้ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้คำ mindset แรกที่เราเจอกันวันนั้น เรามีเพียงบทสนทนาก็คือหนึ่งสนใจประกันสุขภาพก็เลยปักธงไปที่ Luxury นะคะ60,000ค่ะ เบี้ยสุขภาพ กาลเวลาผ่านไปนะคะ กาลเวลาผ่านไป เมื่อกี้เดือนอะไร เดือน5นิสัยพี่ทอฝัน เป็นคนที่ทำงานเบื้องหลัง คือคนที่ follow เก่งๆอ่ะจะรู้ดี ยกตัวอย่างนะ ใครที่ follow เก่งๆ คือพี่ก็ไม่รู้เบื้องหลังเนาะ แต่ที่รู้ก็คือน่าจะมีไนท์ที่แบบเราทำเหมือนหุ่นยนต์อะเราเวลาเราทำงานเราไม่มี emotional ไม่มีความรู้สึกกับสิ่งที่เรา follow พี่บอกเลยนะ การตามงานสำคัญที่สุด เปิดมาแล้วอะไรก็แล้วไม่สำคัญเท่ากับการ follow และการ follow ต้องแบบแยบยลต้องละมุนละม่อมต้องรู้จังหวะอันนี้เป็นสิ่งที่ประสบการณ์ที่เยอะมากพอเท่านั้นถึงจะตอบเราได้ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานเยอะเราสร้างเนื้องานราคาแพงไว้เยอะในวันที่เรามีเป้าหมายการ follow โคตรสำคัญนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ทอฝันคนไทยยังขายยากเลยถูกต้องไหมคะแต่ถ้าวันนี้พี่ทอฝันไม่มีการชอบคุณแจวอนอะคือชอบแบบ ถูกชะตาไม่ได้ชู้สาวอะมันจะไม่มีความอยากที่เราอยากที่จะไปตามเขาโอเคไหมฮะแต่เรารู้สึกเราใส่พลังไปแล้วว่าเราอยากดูแลลูกค้าท่านนี้จะเบี้ยกี่บาทก็ได้ตอนแรกปรากฏว่าครั้งที่สองท่านก็นัดและอยากบอกทุกๆท่านนะ ขายใหม่ไม่เท่าไหร่สู้คน follow เก่งเนี่ยในลูกค้าเก่าอะ ได้ผลลัพธ์มากกว่า คนที่เราหว่านแล้วลองไปดูใน8วันนี้นะว่าเราเคยตามใครแล้วมันค้างอยู่อะแล้วเราก็หมดความเป็นไปได้จากตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเวลาที่พี่ทวันบอกแล้วว่าคนนี้จะเก็บได้มันคือการ follow ครั้งที่สองด้วยความที่เป็น คนเกาหลีค่ะคำถามคือภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งเกาหลีก็ไม่ได้แต่เป็นคนกล้าความรู้ไม่แน่น แต่แบบประกันชั้นมั่นใจ โอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่ทอฝันก็ขอบคุณคุณแม่ทิพย์เนาะเขาก็บอกว่า ทำไมไม่ลองขอความช่วยเหลือจากล่าม อันนี้เปิดเผยไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า คุณตาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าอดีตเดิมคุณแม่เคยเหมือนช่วยเหลืองาน Keyman อะไรกันไว้นี่แหละค่ะแล้วเขาก็เลยคือเขาเป็น CEO เขาเป็นล่ามของ CEO เลยนะคะเราก็ได้เครดิตของคุณแม่ทิพย์ที่ชวนเขามา ช่วย present ธรรมดาเลยนะเป็นแบบในเรื่องของ แบบประกันสุขภาพ เขาก็ทำตัวเหมือน CF ที่เกาหลีอ่ะเขาทำเหมือน FC ที่เกาหลีที่คุณแต่ไปอบรมมาเมื่อกี้เลยเขาปริ้นโอ้โหมาละเอียดแล้วก็เป็นภาษาเกาหลีทีนี้คนเกาหลีมาเจอกับคนเกาหลีมันก็เอสภาษาคานาสมิดาโอ้โหพี่ก็ นั่งมึนปรากฏค่ะคุยไปคุยมาคือพี่ทอฝันพูดภาษาไทยแล้วก็บอกคุณลูกตาลแล้วก็ให้แปลเข้าใจมันยากตรงนี้แต่มันไม่มีอะไรเกินความตั้งใจเราปรากฏว่าคุยไปคุยมาค่ะทุกท่านคุณลูกค้าเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของเป็นกรรมการนะคะต้องบอกว่าบริษัทที่ไปเนี่ยบังเอิญค่ะจะเรียกว่าบุญบารมีพี่ก็เชื่อ โอเคไหมถ้าบุญเรามากพอเราจะเจอคนที่รวยมากๆ case size 300 ล้านค่ะ กำไรเกือบ10 ล้านต่อปีทุกคนโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันจะไปเชื่อมโยงกับทุกๆท่านที่กำลังทำเรื่อง Keyman นะคะถ้าวันนี้เราไม่ทำงานสเปะสปะเราทำงานด้วยสติเราเปิดงบดูกำไรเลยว่ากำไรเขาเท่าไหร่ เราจะรู้เลยว่าคนนี้เราควรออกไปหาเขาหรือไม่ โอเคไหมมันจะไปร้อยเรียงกับ เราไม่ได้รู้จักนะ เคสนี้พี่ทอฝันไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นวันนี้มันคือฐานตลาดที่เราไม่ได้รู้จักแต่มันอยู่ที่ mindset และความตั้งใจของเรา โอเคไหมกำไร10ล้านนะคะวันนั้นพี่ทอฝันก็เลยเสนอไปเอ้ยครั้งที่สองโทษทีค่ะ ครั้งที่สองคุยไปคุยมาทุกคน จากเบี้ย60,000กลายเป็นสนใจ500,000บาท500,000บาท ครั้งที่สองเดือนมิถุนายนนะคะก็กลับมาค่ะ สุดท้าย ถ้าเราไม่ follow มันก็ไม่มีเรื่องราวต่อไป ไปต่อ ทีนี้ครั้งที่สามกลยุทธ์ของพี่ทอฝันก็คือ กรรมการคือใคร คือวันที่สองพี่เข้าไปหาบัญชี สิ่งที่เป็น key point สำคัญทุกคนคะบัญชีค่ะ แต่อยู่ที่ว่าถ้าเราเจอบัญชี outsource หรือบัญชีกงสี ก็แล้วแต่ แต่พี่ทอฝันเจอบัญชีที่นั่งอยู่ข้างหน้าออฟฟิศเลย ก็เลยเข้าไปจริง ๆ ทุกคนคะฟังนะ บัญชีจริง ๆ ก็ไม่ได้มีผลไม่มีอำนาจไปมากกว่าผู้ประกอบการนะอำนาจใหญ่สุดคือผู้ประกอบการ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไป relation กับบัญชีได้นะเพราะฉะนั้นของชำร่วยอะไรเราต้องซื้อติดไว้เวลาเขามีให้ขายเนี่ยเราต้องซื้อติดไว้นะทุกคน มันก็คือการ localize marketing คือการทำตลาดของเกาหลีอย่างหนึ่งที่พี่ทอฝันน่ะไปเรียนที่เกาหลีมาแล้วเอามาใช้ พี่ทอฝันก็เข้าไปสร้างความสัมพันธ์ไปมอบของชำร่วยให้เขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละเนาะอย่างแบบเนี้ย5บาทไม่รู้กี่บาทก็แพงแหละหลักสิบอะแต่มันก็คือได้ใจเขาปรากฏว่าครั้งที่สามค่ะ พี่ทอฝันก็เลยให้เขานัดกรรมการคนไทยนะคะ แล้วก็รู้สึกก่อนจะไปวันนั้นน่ะ ได้มีกิจกรรมเหมือนด็อกเตอร์น่าจะอยากมาเรียนเรื่องการโทรสำนักงานบัญชีหรือคุยงานกับทอฝันเนี่ยนะคะณเวลานั้น ก่อนวันที่จะไปจอยวอล์กมั้ง แล้วก็เกิดการคือทอฝันก็ไม่ได้เก่งหรอกทอฝันก็เลยชวนกรีดมา ทีนี้มันก็เลยเกิดจะมีกิจกรรมตรงเนี้ย พอดีพี่ทอฝันก็เลยบอกกับด็อกเตอร์ว่า เออด็อกเตอร์คะคือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะด็อกเตอร์เขาก็เพิ่งขึ้น เขาก็ยังมองภาพการออกตลาดอะไรมากไม่ออก ทอฝันก็เลยบอกเขาว่าโอเคค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทอฝันน่ะ จะไปออกfollow ตรงนี้มีคุณแม่ทิพย์ไปด้วย จะไป observe งานก็ได้เผื่อไปเป็นตัวอย่าง ให้กับเขาในการไปทำ keyman ของเขานะคะ ก็เลยโชคดีเดชะบุญตรงไหนรู้ไหมทุกคนด็อกเตอร์พูดภาษาอังกฤษเก่ง เพราะทอฝันนะเป็นคนอย่างนี้เลยนะ คือเรารู้เลยว่าวันนี้เราจะเจอคนไทย เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องใช้ล่ามแล้วแต่เราก็โชคดีที่ได้ให้ด็อกเตอร์ไปเรียนรู้งาน keyman ภาคปฏิบัติจริง ท่านด็อกเตอร์ก็เลยเหมือนได้ใช้วิชา พูดภาษาอังกฤษแล้วก็แปลจากฝั่งไทยอ่ะมาฝั่งนี้แบบใช้กระดาษ paper นะต้องบอกว่าต้องขอบคุณดร.วรสันต์มากๆนะคะที่ได้มีโอกาสศีลเสมอแล้วเจอกันในวันนั้นนะก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คุณแจวอนได้เข้าใจมากขึ้นในวันนั้นด้วยนะคะแต่แปลสำคัญเลยก็คือว่าคุณเก๋เนี่ยเสื้อขาวก็คือกรรมการอีกท่านหนึ่งค่ะอย่างที่บอกค่ะต่างชาติมาลงทุนในไทยได้ไม่เกิน 49% ไม่เกิน 49% เพราะฉะนั้นคุณแจวอนก็เลยถือหุ้นประมาณ 49% และเดี๋ยวจะให้ดูกรรมการคนที่3นะคะคุณสมนึกก็จะเป็นอีก 51% ปรากฏมันเริ่มจาก 500,000 แต่กรรมการมี3ท่าน นะคะทอฝันเนี่ยระหว่างที่เราไม่ได้ไลน์เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มิถุนาและกรกฎาเราไม่จำเป็นต้อง รอทิ้งไว้เป็นปีนะคะทุกคน ทอฝันก็เสนอไป 2,400,000 นี่คือบอกเลยว่า มันเป็น ตามงบที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ไม่โดนกรมสรรพากรปลอดภัยจากกรมสรรพากรน่ะโอเคนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น ก็เลยเสนอไป 2,400,000 60,000 ไป 500,000 ไปโผล่ที่ 2,400,000 เห็นไหมคะจิ๊กซอว์มันถูกเปิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคไหมคะและคือกรรมการทุกขอโทษนะคะเขาไม่ได้ฟังอะไรเยอะจริงๆคือเขาเหวี่ยงวีนเขาแบบ ขอเร็วๆค่ะขอเร็วๆค่ะแต่ด้วยความปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็แม่ชิปก็อย่างเงี้ย คือพูดจริงๆนะทอฝันเนี่ย เจอการเก็บ Keyman แล้วกรรมการมารวมกันแล้วเขาจะเหวี่ยงวีนอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติทุกคนเพราะเขายังไม่รู้จักเราเขามีอำนาจในการที่จะเหวี่ยงวีนแต่ว่าโชคดีที่เป็นคนไม่เคยตาม story อารมณ์ของใคร ในทางโลกการทำงาน นะคะใครจะเป็นยังไงก็คือเราเข้าใจเขามากๆว่าเขากับเรายังเพิ่งเจอกันวันแรกนะคะแต่คุณแม่ทิพย์ก็สปิริตค่ะก็แบบคุยจนแบบอ่ะ เอาจะเร็วก็คือจะเอาเร็วๆเอาเนื้อทอฝันก็เตรียม paper เป๊ะก็ยื่นแบบประกันนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยเสนอสบายไลฟ์ค่ะทุกท่าน ถ้าเลือกได้ไม่เสนอระยะสั้นอยู่แล้วถ้าลูกค้าไม่ร้องขอไม่เสนอระยะสั้น นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเขาขอตัวสั้นๆก็เป็นการ follow ในไลน์อย่างเดียว นะคะทีนี้ระหว่างที่จะไปเดือนเนี้ย มันก็คาบเกี่ยวกันเนาะทำให้เราอะได้รู้จักกับคุณเก๋ที่เป็นกรรมการซึ่งพูดกันรู้เรื่องเพราะเป็นคนไทย เท่ากับว่าคุณแจวอนก็จะเริ่มหมดหน้าที่บทบาทละ เราก็มาโคกับคุณเก๋ผู้หญิงท่านนี้คนเดียวนะคะแต่ทอฝันด้วยความเป็นทอฝันเนาะบางทีส่งไลน์เหมือนอัตโนมัติอะคนนี้คนนี้ส่งส่งส่งมาได้ไม่ได้คือเราไม่ตาม story แต่เราใช้อย่างนี้ค่ะทุกคน บอกก่อนนะพลังภายในพลังนามธรรมก็คือว่าเวลาที่เราทำเนื้องานแล้วเรามีความไว้วางใจอะไว้วางใจว่าเขาอะมีโอกาสที่จะทำกับเราและเราเชื่อว่าเขาต้องทำกับเราแน่นอนเราส่งพลังไปด้านในแต่เราไม่จำเป็นต้องไป force เขา โอเคไหมเราใช้การบริการทางไลน์คุณเก๋คะไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงคือเขาเหวี่ยงวีนมากปรากฏว่า คุณเก๋เนี่ยทักมาขอแบบประกันทอฝันเองตลอดเลยค่ะทุกคนใช้เบอร์มือถือโทรเข้ามาด้วย นึกออกไหมคะบางทีหนึ่ง key ตัวแรกคือเกาหลีถูกไหมคะแล้วคุณแจวอนคงจะมีเครดิตก็เลยไปเชื่อมคุณเก๋แล้วเขาก็โชคดีนะเขาก็ไม่ไปดูแบรนด์ไหนด้วยคือทอฝันอาจจะโชคดีนะเวลาทำงานจะไม่ค่อยมีการเปรียบเทียบแบบกัน นะคะที่พูดทั้งหมดเนี่ยสำหรับท่านใดที่กำลัง follow หรือเคยเสนอไว้อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดใจ นะคะเราสามารถที่จะโอเคค่ะไม่แน่ใจว่าถึงไหนแล้วเราจะต้องเป็นคน follow เองทั้งหมด นะตามบัญชีสรุปว่าคุยไปคุยมาก็นี่ค่ะ follow ทอฝันช่วงท้ายเนี่ย follow ติดตามกับคุณเก๋คือผู้หญิงเสื้อขาวคนนี้คนเดียว นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเนาะทอฝันก็ไป คือจริงๆตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะทำเยอะถึงขั้นคนละ500,000ตอนแรกเลยนะด้วยความเราไม่ได้คาดหวังจริงๆทุกคน เรานึกว่าเขาบอกขอ500,000เนี่ย3คนปรากฏว่าเปล่าค่ะขอคนละ500,000ด้วยความที่เราให้อ่ะแบบไม่ได้คาดหวังอ่ะมันก็เลยเกิดพลังงานตรงนี้ขึ้นและด้วยความที่เดือนที่แล้วทอฝันอาจจะเจออุปสรรคอะไรเยอะมากมายทอฝันก็เลยไปปฏิบัติธรรมเนาะ มันก็เลยทำให้เคลียร์ใจเคลียร์จิตเพื่อรองรับสิ่งที่เรากำลังสร้างไว้ โอเคไหมเราหว่านไว้ แต่อยากบอกทุกๆคนนะคะว่าเวลาที่เราหว่านอะไรไว้ ให้เหมือนที่ พี่นิลาก็พูดบนเวทีเนาะทุกคนบางคนที่เปิด Keyman ไว้ฟังทอฝันนะขุดไปละขุดไปละ อีกประมาณหินก้อนเดียวอ่ะจะเจอเพชรปรากฏว่าฉันไม่ได้ตามแล้วโอเคไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพูดและย้ำเลยว่าเวลาเราทำอะไรหนึ่งงานน่ะทอฝันน่ะจะไม่ได้ใช้การทำงานเยอะนะเราจะโฟกัสคนที่เลือกก่อนแล้วเราก็โฟกัสคนที่เป็นไปได้ ดูงบ คือมันฟ้องอยู่แล้วว่าบริษัทมันก็เห็นตัวเลขอยู่แล้วว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องทำทุกคนคะแต่วันนี้เราจะใช้เหตุประกอบอะไร เข้าไปทำให้มันเกิดความเป็นไปได้มากขึ้น ไม้นี้ไม่ได้เอาไม้นี้เข้าไปต่อโอเคไหม นะคะและบอกเลยนะว่าเคสล้าน อย่าปลูก mindset ว่า ต้องรอเป็นปี ไม่ได้ง่ายๆหรอก ไม่จริงค่ะทุกคนถ้าวันนี้เราไปเสนอ 1 คนรวย 2 จังหวะได้เช่น ช่วงนี้เป็นฤดูภาษี แล้วถ้าเราเลือกฐานลูกค้าคนที่มีเงิน เราและเป็นบริษัทและมีกำไรเยอะถ้าเราเข้าไปก่อนต่อให้ไม่เป็นคนรู้จักแต่ด้วยหนึ่งค่ะบุคลิกภาพของเราด้วยความที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของคุณแม่ทิพย์ที่เขาก็ทำมาตลอดอยู่แล้ว นะแต่เดี๋ยวทอฝันเนี่ยก็จะฝึกค่ะไปเองเพราะว่าจริงๆถ้าเลือกได้อยากไป present เองทั้งหมดเพราะมันไม่ได้ยากเลยทุกคนมันเหมือนเราไปเรียนมาแล้วเนาะเรามีเพจเรามีอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราต้องทำจนถึงผลลัพธ์ นะคะจริงๆลืมใส่รูปหนึ่งเวลาทอฝันทำอ่ะทอฝันจะ print paper เป็นสีสวยๆและเตรียมนี่เขาเรียกว่าอุปทานหมู่จิตวิทยา เตรียมเนี่ยที่รู้สึกแต่จะขอมั้งวันนั้นอะใบVIP Marketing ไปเขียนไปทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจองสิทธิ์หรือเขากำลังที่จะครอบครองผลลัพธ์นั้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามเหมือนแบบสอบถามอะมันเป็นจิตวิทยาพอเราทรายอะไรไปเราจะรู้สึกว่าเราครอบครองสิ่งนั้นได้ โอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้บูบุญมันใช้หลายอย่างมากและพอออกจากมาปฏิบัติธรรมมันเรื่องจริงนะทอฝันก็อันนี้แล้วแต่ศรัทธาลูกค้าทักมาเองค่ะทุกคนจริงๆจริงๆเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสต้องแชร์ที่ไหนเดี๋ยวจะส่งแคปแบบไลน์ให้ดูเลยว่าเขาทักมาเองว่าคุณทอฝันคะ เอาแบบนี้ค่ะคือ 90/5 พิมพ์มาแบบนี้ แล้วทอฝันก็อย่าไปงงอย่าไปอะไรนะก็โอเคค่ะสะดวกให้ทอฝันเข้าไปทำเอกสารวันไหนคะ ทอฝันก็เลยอย่างนี้ค่ะ ด้วยความที่3แอปคนเดียว ทุกคนคะเรามีโน้ตบุ๊ก1อันทอฝันมี iPad 1อันเรามีมือถือ1อัน ทอฝันก็เลยคีย์ทำอย่างนี้นะทุกคนทำเหมือนทอฝันนะทอฝันจะให้ เขาส่งข้อมูลในการคีย์ e-app ให้เขาส่งข้อมูลมาเลยแล้วเขาก็เลยส่งคุณพึ่งเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ให้ถามฟอร์มทั้งหมดทอฝันจะไม่ไปคีย์หน้างานแน่นอนค่ะ เขาเรียกว่า work smart not harder เวลาทำงานถ้าเราเป็น professional เราเป็นมืออาชีพถ้าเขาเลือกผลลัพธ์แล้วทอฝันรู้ว่าถ้าไปคนเดียวมันจะไม่ work smart มันลนแน่นอนเพราะฉะนั้นทอฝันคีย์ไปเลย3เครื่อง คุณแจวอนคุณสมนึกจะมีคุณแจวอนที่ข้อมูลยากที่สุดเพราะเขาเป็นต่างชาติ โอเคไหมคะ ถ้าใครอยากเก็บต่างชาติหรืออะไรมาถามทอฝันได้นะเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วทุกคน ต่างชาติที่อยู่ประเทศไทยมา10ปีไม่ต้องตรวจ HIV ขอสำเนาวีซ่าทุกหน้าขอ work permit โอเคไหมคะมันไม่ได้ยากแต่ถ้าทุนเกินก็ไปตรวจสุขภาพเหมือนคนไทยปกติ ทุกอย่างมันไม่ได้ยากแล้วทอฝันเชื่อว่าทุกคนมีฐานตลาดแต่อาจจะยังไม่ได้ follow ไปจนถึงสุดทางและถึงผลลัพธ์ พอเราเก็บเบี้ยล้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะทุกคนมันก็เลยทำให้ไอจริงๆไม่ได้ตั้งใจทำหรอก MDRT ในปีนี้เนาะแต่ว่าพอมันมาล้านหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า ใน3เดือนนี้วันนี้ทอฝันอยากที่จะมาบอกทุกๆท่านว่า รีบเสนอ Keyman ผู้ประกอบการให้เร็วที่สุดจะรู้จักไม่รู้จักเคล็ดลับคือถูกชะตากับบริษัทไหนรู้สึกอยากดูแลใครให้เลือกบริษัทนั้น ดูงบเขาที่มีกำไรสูงๆ key มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ทุกคน present แบบเก่งกว่าทอฝันเยอะมากๆโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นบุคลิกภาพหรือระบบอะไรต่างๆเนี่ยเราออกไป join walk นั่งต่อหน้าลูกค้าแล้วเราก็ร้อยเรียงเรื่องและแล้วบอกเลยนะถ้าคุณเสนอตอนนี้เนี่ยใน4เดือนเนี้ย คุณจะไม่ต้องรอแบบไม่ต้องคิดว่าอะไรนะ คือไม่ต้องรอ follow อ่ะเพราะลูกค้าบางคนถ้าสมมติเราทำมากพอเราจะไปเจอคนที่ทำไมคะ เขาต้องการซื้ออยู่ดีแสดงว่าบริษัทเนี้ยเขาอาจจะตามหาอยู่แต่ไม่มีใครไปเสนอค่ะทุกคนโอเคไหม เพราะฉะนั้นทำไมถึงชอบไปออกบูธสนามกอล์ฟเพราะส่วนใหญ่ 100% ตีไปประมาณ 70 เจ้าของบริษัททั้งหมด นอกนั้นจะเป็นกรรมการที่รายได้หลักแสนก็เลยเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นนะมีหลายสนามกอล์ฟทุกคนสามารถไปทำได้เลยนะแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนหรือว่ามันอาจจะไม่ถูกจริตก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งผลลัพธ์ที่ทอฝันเนี่ยค่ะก็อยากมาแบ่งปันทุกๆคน ให้ฟังก่อนที่จะไปแชร์ที่อื่น โอเคไหมคะเนาะสำหรับการแบ่งปันในเรื่องของ Keyman ล้านห้าตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ